สวัสดีค่ะอาจารย์จงเฮง
สวัสดีค่ะ
อ่าหวัดดีทุกทุกคน
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับอาจารย์จงเฮงอีกคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะงวดวังหันกะผิดพลาดทางเทคนิคเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นอยู่ก็ว่าแม่น
ขึ้นแต้มหนึงเนาะ
ก็ว่าแม่นสิให้ เอฟ ซี คักๆปานก็โอ้ยพลาดขอโทษขออภัยหลายๆเอฟ
ค่ะ ค่ะ
ซี ทุกผู้ทุกคน
อ้าวค่ะบ่เป็นหยังอาจารย์แก้มือใหม่เนาะ
เอาวันพระมันบ่มีหนเดียวดอกเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ
แม่นค่ะบาดนี้งวดนี้นี่อาจารย์ฝันว่าจังไดอาจารย์
ค่ะค่ะ
โอ้ย ฝันก็ฝันว่ามีคนมาบอกก็ว่าแม่นเพิ่นบอกว่าจังซี่จักสิแม่นบ่แม่นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
คันสิว่าการันตีว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ ก็บ่ว่าดอกให้เพิ่น
ค่ะ
คิดพิจารณาเบิ่งเพิ่นมักก็เพิ่นจัดบ่มักก็ให้เพิ่นผ่านไปเบิ่งไปไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถ้าใจก็บ่อยากให้หลุดพอเทื่ออยากให้ เอฟ ซี ได้ผู้เทื่อเด้
ค่ะ
ค่ะ
เออเฮ็ดจังไดล่ะมันก็มีเขามีหลุดเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แนวทางก็ได้ก็ซาใจอยากให้เป๊ะผู้งวดเป๊ะผู้งวดยังว่าโอ้ย
แม่นอาจารย์แม่นแม่น
สร้างไปผาดไปผิดซะเนาะว่า
ค่ะค่ะ ค่ะ
สุดนี่สิขอฝากเด็กวิ่งนำเด้อจ่าป้อมเบิดสู่ช่องนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
เด็กวิ่งนี่คิดว่าบ่พลาดคันถาแม่นผู้เพิ่นสอบมักสอบวิ่งสอบหยัง
ค่ะ
ให้ได้ผู้เทื่อครับเพิ่นผู้เพิ่นมากก็สิมีอยู่ได้เด็กวิ่งนี่
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เบิดประเทศเฮาเนาะหรือประเทศอื่นเพิ่นเบิ่งไกเพิ่นเบิ่งไป
ค่ะ
ค่ะ
ขอฝากเด็กวิ่งไปตลอดบาดเท่านี้
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แม่นบ่เข้าสองตัวสามตัวก็ขอให้เข้าเด็กวิ่งนะ
จ้ะ
ค่ะ
รับรองว่าบ่พลาดคันสิวิ่งนะ
อืมค่ะ
ค่ะ
สายวิ่งสายหลุดนี่ ว่าแม่นโอ้ย บ่ว่าแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮอดหมื่นเปอร์เซ็นต์ล้าน
โอ
ตัวนี้
เปอร์เซ็นต์
ตัวนี้อาจารย์คุยได้เนาะเพราะ
้
ตัวนี้คุยได้อยู่เด็กวิ่งนี่
ว่า
ค่ะเพราะว่าเข้าทุกรอบเนาะ
เลขวิ่ง
เขาทุกรอบปีหนึงบ่เกินสองสามเทื่อหลุด
โอ
ก็สิว่าบ่หลุด้ก็บ่แม่น
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะรอบนี้ได้ตัวใดคะอาจารย์
รอบนี้บ่
ค่ะ
เน้นให้เก้ากับศูนย์
เน้น
อืม
ให้วิ่งนี่
เก้าเน้นศูนย์
วิ่งเก้าวิ่งศูนย์นี่ ซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มีเก้ามีศูนย์ ติดเก้าติดศูนย์รับรองว่าบ่ผิดหวัง
ค่ะ
ค่ะ
งวดนี้
หมดนี้เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ค่ะบัดนี้ความฝันเด้ค่ะอาจารย์มาเข้าความฝัน
คันสิผู้ ฝันนี่ก็ฝันว่าอัน นี่ล่ะพี่น้องนี่ล่ะเพิ่นบอก เพิ่นเว้าให้ฟังนี่ล่ะจักสิแม่นพี่น้องหรืออิหยังมันก็ฝันไปขับไข่ขับข้าเพิ่นว่า อันเก้าสามแปดเด้อเพิ่นว่าจังซี่ เพิ่นบอกว่าเก้าสามแปด
เก้า เก้าสามแปด
แม่น
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ค่ะ
ผู้หญิง
ผู้หญิง
เก้าสามแปดเพิ่นว่า
อืม
ค่ะ
สุดนี้
เพิ่นเพิ่นมาแนวใดอาจารย์
หืม
เพิ่นมาแนวใด
มาแนวไรบัดนี้ฝันว่าไปพ้อกันอยู่สิไดนี่ล่ะอันมีบ่อนพ้อกันอยู่ มันก็จักสิว่าอยู่หม่องใดฝันว่าไปพ้อกันไป นี่ล่ะคือไปตลาดตะดีไปจังซี่ล่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็ไปคุยกันเรื่องเลขนี่บ่
เออเพิ่นก็ว่าหวยวิกนี่ตัวซื้อตัวใดดอกเว้ยเด้เพิ่นถามกันน่ะนะ
ค่ะ
โอ้ยเฮาก็ว่าสิซื้ออันเก้าสามแปดนี่ล่ะเพิ่นว่า
อืม
ห่วย
ค่ะ
ก็บอกถึงหูอีตัวเราก็เลยว่านำเพิ่นน่ะนะ
ค่ะ
เพิ่นก็บ่อยากเว้าแฮงดอกเพิ่นย้านเฮานี้นำเพิ่นคุยกันนะ
ค่ะ
อืม
ก็เลยเออ ก็เลยคิดไว้จื้อไว้หวยฝันนี่ตัวนี่ว่า
ค่ะ
เอาไว้เอาไว้ให้ เอฟ ซี เพิ่นพิจารณาเบิ่งเก้าสามแปด
ค่ะ
แล้ววัดนี้แต่ว่าโตมักของอาจารย์เองนี่ก็มักอันสี่โอ้อันศูนย์เก้าสี่ศูนย์เก้าสี่เด้อ
เก้าสี่เนาะ
เด็กมักในใจบ่
ค่ะ
เออเด็กมากส่วนตัวศูนย์เก้าสี่
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
อืม
บานนี้ถ้าว่าขั้นไห้หน่อยไรก็มันมันบ่ได้หลุนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
สิขอให้สองตัวจักสี่หลุมเด้
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
วีคนี่
ค่ะ
ค่ะ
อ่าสองตัวนี่จักสี่หลุมคิดว่าสี่สองสี่สาม
สี่สองสี่สามเนาะ
ห้าสองห้าสามเท่านี้ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เออในในเท่านี้ล่ะให้ซ้ำนี่สิว่าหลายก็ให้เพิ่นผ่านคันว่าเพิ่นเออบ่หลายดอกซ้ำนี่น่าจับตามองเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นว่าให้จากซื้อน้ำนอกให้เพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ซื้อ
ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ
เออก็แล้วแต่เพิ่นพวก
คัน
เอฟ ซี เพิ่นนะ
มักตัวใดก็จังเอาเนาะ
ค่ะ
มักตัวใดก็ให้เพิ่นจัดคันเพิ่นบ่มักก็ให้เพิ่นผ่านไป
อาจารย์
ค่ะ
คันว่าเออมันถือเด็กเพิ่นแล้วก็ให้เพิ่นลองเบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะสี่สองสี่สามห้าสองห้าสามห้าสามนี่ล่ะ
ค่ะ
เป็นเลข
คิดว่าคิดว่าบ่ขาดเลย
เป็นเลขที่อาจารย์กลั่นกรองออกมา
แม่นเลขสี่ตัวนี่
ค่ะ
ค่ะ
เฮ็ดมาเบิ่งมาลนแล้วมันเข้ามาตลอด
อืม โอ
ก็เล้ยว่าก็เลยว่าเออมันบ่เคยดูเด็กตัวนี้
ค่ะ
ก็เลยสิเอามาปล่อยเบิ่งวิกนี่
ค่ะ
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 ถ้ามีบุญมีวาสนา
ค่ะ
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 คันขาแม่นมีบุญมีวาสนาสี่ตัวนี่เข้ามาหลายงวดอะไร
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่ได้ปล่อยเบิ่งก็เลยเฮ็ดมาเฮ็ดมา
อื
มา
ม
คันเพิ่นมาถ่ายบัดนี้จะเอาให้เพิ่นก็ได้พวกสองเพิ่นปล่อยให้
ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งพิจารณาเบิ่งเด็กสี่ตัวนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จั่งใดก็ให้ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ
แต่ว่าคิด อาจารย์คิดว่าบ่พลาดแม่นบ่ค่ะหาสี่สองนี่เนาะ
สี่สองสี่สามหาสองหาสามนี่ล่ะ
ค่ะ
บัดนี้ในตัวเลขที่อาจารย์ให้แนวทางมานี่อาจารย์อยากเน้นตัวใดเป็นพิเศษบ่
คันฝ่ายเน้นสองตัวบ่นี่ก็อยากให้มีหาสามหาหาสามสี่สามนี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าหาสองสี่สองนี่ก็อย่าลืมซื้อใส่กันไว้จัดจัดไว้
ค่ะ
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 เออแต่ว่าเน้นอยากเน้นสองตัวถ่ายสามนี่ล่ะ
โอ้ค่ะเน้นสี่สามห้าสามนี่เนาะอาจารย์เนาะ
แมน แมน
ค่ะแล้วก็เลขวิ่งนี่ก็สำคัญเนาะอาจารย์เนาะติดทุกรอบ
ติดทุกรอบขั้นพวกเพิ่นมักวิ่งพวกเพิ่นเงินได้หลายเพิ่นจัดไปเลยบ่พลาด
ค่ะ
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 เป็น
คิดว่าเก่านี่ว่าแม่นบ่อยู่ล่ะบิ๊กนี่
อืม
ค่ะ
เก้านี่สิไปกว่าศูนย์แม่นบ่
ค่ะ
แม่นอยู่
ค่ะ
ค่ะ
เก่านี่มารับหนึ่งในใจเด้แต่ตาม
ค่ะ
ตามตะเฮ็ด
คำนวณมานี่
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ดึงออกปานใดให้ออกก็บ่ออกล่ะเก่านี่
บ่
ค่ะ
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 คิดว่ามั่นใจ
ค่ะ
ค่ะ
จั่งใดก็ต้องติดมาแท้แน่นอนเนาะอาจารย์เนาะ
ติด
แต่ว่าสิ
ค่ะ
แน่นอนกันคือครูเทือนี่บ่พลาด
สิอยู่หลัก
ค่ะ
ค่ะ
ใดก็
เออรักก็บ่รับประกันรักหน่วยรักร้อยรักสิบ
ค่ะแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
มีเนาะ
แต่ว่าก็มีอยู่แต่ว่าคันสิว่า
แต่ว่าติดแน่นอนเนาะ
รักสิบนี่ก็ก็อาจสิอยู่ แต่ว่าก็ให้เพิ่นในสายวิ่งในจำนวนสามตัวมันก็มาอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เออคันผู้เพิ่นมักล่างก็ให้เพิ่นจัดลงล่าง
เลข ค่ะ
แต่ว่ามาแท้เก่า
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะบ่
คิดว่าได้เพิ่นสิว่าอุ้ยจะแม่นคุยเนาะแม่ยายเพิ่นสิว่า
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะค่ะบ่
ค่ะก็
เออ
เป็นหยังค่ะอาจารย์เบิ่งไว้
คุยบ่คุยก็ให้เพิ่นเบิ่งไปเรื่อยๆนะพวก
ค่ะเบิ่งไว้
ค่ะ
ไฟวิ่ง
เนาะอาจารย์เนาะค่ะ
ค่ะ
เออ
ก็เปิดใจรับฟังเบิ่งเนาะค่ะเนาะก็พิจารณาเบิ่ง
แม่น เออ
เพราะว่าอาจารย์จงเฮงนี่ก็เป็นคนฝันแม่นแล้วก็ตัวเลขเพิ่นก็แม่นค่ะท่านผู้ชมก็พิจารณาเบิ่งความฝันของอาจารย์แล้วก็แนวทางตัวเลขของอาจารย์มีเพียงแค่นี้แม่นบ่คะ
เออ มีซ้ำนี่ล่ะขอฝากขอฟัง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนคันเพิ่นมักให้เพิ่นจัดในจำนวนให้ไปนี่ล่ะคันผู้ฝ่ายวิ่งนี่
ค่ะ
วิ่งไปโลด
ค่ะ
เก้าศูนย์นี่
ค่ะ
ค่ะสุดท้ายก็ให้อาจารย์นี่อวยพรให้ท่านผู้ชมของเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ
โอ้ขอให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเบิ่งในคลิปนี้ก็ขอให้สุขให้มานเบิดทุกผู้ทุกคนเทิงเจ้าของช่องนี่ไปทางไหนก็ขอให้มันมาน ไปทางไหนก็ขอให้คืนให้แตกทุกผู้ทุกคนเด้อสาธุ
ค่ะ สาธุ
สาธุค่ะ
สา
สาธุขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ธุขอบคุณ
ะขอบคุณ
อาจารย์
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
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 ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของอาจารย์จงเฮงเนาะค่ะเนาะรอบนี้อาจารย์จงเฮงเพิ่นให้เลขวิ่งมานำเนาะท่านผู้ชมเนาะวิ่งเก้าวิ่งศูนย์ค่ะท่านผู้ชม ติดมาแท้แน่นอนอาจารย์เพิ่นว่าเก้ากับศูนย์นี่เนาะค่ะเนาะคันท่านผู้ชมทางบ้านมักเลขวิ่งเนาะค่ะเนาะก็สามารถจัดได้ค่ะท่านผู้ชม เลขความฝันเนาะค่ะเนาะเก้าสามแปดค่ะ เลขมักอาจารย์นี่ก็คือศูนย์เก้าสี่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เลขที่อาจารย์เพิ่นกลั่นกรองออกมาแล้วเลขสี่หางเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเลขสองตัวสี่หางค่ะสี่สองสี่สามห้าสองห้าสามเนาะค่ะเนาะเน้นก็คือสี่สามห้าสามค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เอาไปเป็นแนวทางค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ถ้ายังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะคันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ